ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ map anime Last Stand นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิว GOJO EVO นะครับ ร่าง EVO นะครับ นี่เป็นตัวนี้เลย ซึ่ง EVO มาจากเอ่อตัว Gojo Mystic เอ่อตอนนี้ไม่มีละในคลังไม่มีละ ใช้ Gojo Mythic สองตัวนะครับในการ EVO แล้วก็จะมีพวกลูกตา หก อันกับ Spirit Shard ยี่สิบห้า อัน โกโจก็สามารถหาได้ตามตู้ปกติเลย ตอนนี้ไม่มี ไป เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาเริ่มวางโกโจกันเลย เดี๋ยวเอายามิกับเจนอสออกก่อน อ่ะ โกโจนะครับ ขั้นแรกตีอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ วง ยี่สิบห้า cooldown สี่ วินะครับ ก็เป็นการโจมตีแบบ Full เอ โอ อี นะครับ เป็นไฮบริดนะ ตี เอ นะ เดี๋ยวขออนุญาตวางซูนะไว้ข้างหลังเผื่อกันแอร์หลุด อ่ะ อัปเกรดขั้นต่อไป damage เพิ่มมาเป็น หกพัน ที่เหลือเหมือนเดิม damage เพิ่มเป็น เก้าพัน อัพต่อเป็น สามหมื่นสามพัน นะครับ ระยะเพิ่มขึ้น cooldown เพิ่มขึ้น ก็ยังเป็น Full เอ โอ อี เหมือนเดิม การโจมตีนี่ก็จะมีเปลี่ยน เปลี่ยนท่าการโจมตีนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกที นี่เป็นประมาณนี้เลย แล้วก็อัพต่อ ยังไม่เปลี่ยนท่านะ แต่จะมีสถานะเพิ่มเข้ามานะครับ damage ก็จะ สี่หมื่นห้าพัน อัปเกรดขั้นต่อไป ก็เพิ่มแค่ damage เหมือนเดิม ห้าหมื่นเจ็ดพัน ในขั้นนี้ก้าวกระโดดขึ้นมาเป็น แสนหก นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการโจมตีสุดท้าย อืม ประมาณนี้ เป็นลายนะครับ ตีเป็นลายทางตรงเลย damage แสนหก cooldown สิบสองวินะ cooldown ค่อนข้างนาน วงก็ไกล สี่สิบ เลย ครับ อีกขั้นเป็นแสนแปด อีกขั้นหนึ่งก็จะมี skill เอ่อ Unlimited Void ขึ้นมานะครับ เป็น skill รู้สึกว่าจะไว้สำหรับหยุดเวลานะครับ แต่ตอนนี้เหมือนมันจะ bug อยู่ เดี๋ยวเราลองกดดู ตอนนี้อัปเกรดขั้นสุดท้าย damage หนึ่งแสนเก้า ระยะ สี่สิบ แล้วก็ cooldown สิบสอง วินะครับ มา เดี๋ยวลองกด skill ดูกัน
領域展開。無量空処。
บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ แต่ว่ามอนมันไม่ไม่โดนหยุดเวลานะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มัน bug หรืออะไรยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งก็ต้องรอทางตัวเกมเขาแก้ bug ก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะ bug นะตอนนี้นะครับ ก็สำหรับ GOJO EVO นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้